โอเค
尊敬的各位老师和佛学的学生，我们很开心，因为我们要玩小孩子和我们开心。可是我的你要想跟你的家人，他说给你，因为他们爱你们，可是他们没有妈妈，可是我们是很好，可是我们很开心，因为我们做好跟他们，谢谢。
น้องอลิสน้องอลิสมาอลิสอลิสอยู่ไหน มาแปล <laughs> มาแปลอลิสมาแปลอลิสมาแปลหน่อย แม็กวางยานะ อย่าบอกนะว่าก็รู้สึกมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้นะ อ่ะแปล
สวัสดี <laughs>
นู่นทางนู่น
ก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปเล่นกับน้องๆตัวเล็กๆแล้วก็แบบว่าให้คิดดีๆกับคู่ครองอะค่ะกับแฟนว่าแบบถ้าจะมีลูกคนนึงก็แบบให้คิดดีๆก็แบบเขาแบบอาจจะโตขึ้นมาเขาอาจจะคิดว่าเขาแบบเป็นคนแบบไม่มีพ่อหรือว่าไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ไป
เสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณขันติครับเชิญครับขอบคุณน้องอลิสด้วยครับ